สวัสดีค่ะครูดานิสอนคุณให้เป็นแบรนด์นะคะ วันนี้นะคะครูดานิเดินเข้าไปในห้องสบู่นะคะ เจอเกลือหิมาลัยอยู่ถุงหนึ่งจำได้ว่าถุงนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วตั้งแต่หลายปีแล้วแหละนะคะก็ไปเจอมาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยเดี๋ยวเราเอาเกลือหิมาลัยเนี้ยมาทำสบู่แบ่งปันให้กับเพื่อนๆดูกันดีกว่านะคะ เพราะว่า เกลือหิมาลัยเนี่ย ของครูดานิมีทั้งแบบเป็นก้อนๆกับแบบเป็นผงนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือหิมาลัยดำนะคะ เป็นผงแบบนี้นะคะ สามารถทำสบู่ได้ ทำได้อย่างไร เพราะสรรพคุณของเกลือหิมาลัยเนี่ยค่ะ จะช่วยในเรื่องของลดความมันบนใบหน้า ช่วยลดสิวลดผดผื่นคันนะคะ ใครที่เป็นกากเป็นเกลื้อน เป็นผื่นคันตามผิวหนังเนี่ย เกลือหิมาลัยเนี่ยสามารถ ช่วยคุณได้นะคะ อาการเหล่านั้นมันจะหายไปโดยปิดทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการละลายเกลือกันดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าครูมีแบบผงกับแบบเม็ดนะคะ ครูก็จะใช้วิธีการเอาแบบเม็ดเนี่ยมาละลายกับน้ำก่อนนะคะ เราก็เอาน้ำมานะคะ อันนี้ครู ละลายไว้ส่วนหนึ่งแล้วแหละ แต่จะทำให้ดูนะคะ คุณก็เอาน้ำมาพอประมาณนะคะ แล้วก็ตักเกลือลงไปนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยนะคะ หรือ2ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเป๊ะๆว่าอุ้ยต้องเกลือน้ำ100 กรัมเกลือ1ช้อนโต๊ะไม่จำเป็นค่ะ คุณกะไปได้เลย เอาชนิดว่าคนให้เกลือละลายนะคะ แต่จริงๆนะคะ เทคนิคอยู่ตรงนี้ค่ะ การที่เราเอาเกลือหิมาลัยเนี่ยมาทำสบู่ ที่ให้ได้สรรพคุณในสบู่ของเราอย่างเต็มเปี่ยมน่ะ คุณจะต้อง เอาเกลือมาละลายในน้ำชนิดที่ว่าเกลือ ไม่ละลายค่ะนะคะ ทีนี้ว่าเกลือไม่ละลาย เราถึงจะเอาน้ำเนี่ยไปใช้ทำสบู่ได้นะคะ อันนี้ครูดานี้ก็คนจนเกลือไม่ละลายแล้วนะคะ น้ำก็จะออกประมาณสีชมพูชมพูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูดานี้จะเอาน้ำเนี้ยมาชั่ง แล้วก็เอามาทำสบู่นะคะ แล้วก็เอาไปละลายโซดาไฟนะคะ เดี๋ยวเราก็ชั่งน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอาไปละลายโซดาไฟนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นน้ำด่าง เราใช้น้ำนะคะ เราก็คนนี่เขาไม่ละลายแล้ว เข้ากับสรรพคุณเขาได้เต็มที่นะคะ เราก็ชั่งน้ำนะคะ ตามสูตรเลยนะคะ ตามสูตรเป๊ะๆเลยนะคะ เดี๋ยวสูตรครูดานิจะให้นะคะ ให้ท้ายคลิปหรือบนคลิปนะคะก่อน ชั่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเนี้ยไป ละลายโซดาไฟนะคะ เดี๋ยวครูดานิเอาไปละลายโซดาไฟข้างนอกนะคะ ค่ะนี่ก็เอาน้ำเกลือนะคะ เกลือหิมาลัยที่ไปละลายโซดาไฟก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูวัดอุณหภูมิดูสิคะว่าอุณหภูมิขนาดไหน อุณหภูมิอยู่ที่ 86 นะคะ 84 นะคะ เราก็คนจนโซดาไฟเขาละลายอะค่ะ อุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ทีนี้เราวางไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาที่น้ำมันนะคะ ในการทำสบู่ เดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิดู โอเค อุณหภูมิเขาขึ้นแล้วนะคะ การทำสบู่แบบเกลือหิมาลัยเนี่ยครูดานิจะทำสบู่ แบบ HP หรือกวนร้อนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราทำแบบ CP ไม่ได้ เพราะเกลือเนี่ยนะคะ เวลาเขาโดนน้ำเวลาเขาโดนกับน้ำมันเนี่ย มันจะทำให้เร่งเทสได้เร็วมากเลยนะคะ ดังนั้นครูดานิเลยเลือกวิธีการทำเกลือสบู่หิมาลัยด้วยวิธีการกวนร้อนนะคะ หรือ HP นี่แหละนะคะ และการที่เราทำสบู่เกลือหิมาลัยเนี่ย เกลือเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการลดฟอง ดังนั้นสูตรที่เราใช้ในการทำสบู่เกลือหิมาลัยเนี่ย ควรจะเป็นสูตรที่ฟองเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่ น้ำด่างลงไปแล้วก็เป็นสบู่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะได้มีฟองในระดับที่เราพอใจนะคะ ที่เราชอบสำหรับคนที่รักฟองนะคะ เนื่องจากเราจะทำสบู่หิมาลัยเราจะใส่สีชมพูไปนิดนึงนะคะ ให้เขามีลักษณะเหมือนชมพูขาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็คนให้เขา ให้สีเขาเข้ากับน้ำมันนิดนึงนะคะ สีเขาซีดไปหน่อย เดี๋ยวครูดานิใส่สีไปอีกหน่อย เดี๋ยวเวลาทำสบู่แล้วสีเขาจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ โอเค สวยงามนะคะ เราได้สีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เทโซดาไฟลงใน เทน้ำด่างนะคะ ลงในน้ำมันเลยค่ะ เทน้ำด่างลงในน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ปั่นค่ะ โอเคนะคะ เราก็ตุ๋นนะคะ ตุ๋นให้ขึ้นเจลเลยนะคะ ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยนะคะ สีสวยนะคะ สบู่เกลือของเรานะคะ หิมาลัยนะคะ เกลือหิมาลัยนะคะ ปั่นสักประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ปั่น ตุ๋นสักประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดไฟไปสูงสุดเลยค่ะ หรือกลางๆก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าเปิดสูงสุดแล้วก็ เนื้อสบู่คราวนี้เดียววันนี้ครูดานิทำสบู่หิมาลัยใช้น้ำมันแค่ประมาณ500กรัม เพราะว่าเราจะใส่โมแค่อันเล็กๆอันนี้นะคะ คือทำให้ดูอะค่ะ ครูดานิจะทำให้ดูให้คุณ ถ้าเผื่อบ้านไหนมีเกลือหิมาลัยก็อย่าไปทิ้งคุณสามารถเอามาทำสบู่ได้ เพราะสรรพคุณมันเยอะแยะมากมายนะคะ ทำให้ผิวเรากระจ่างใสด้วย ทำให้ลดผดผื่นคันได้ด้วย ทำให้ลดสิวลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ คุณสมบัติอื่นคุณอาจจะเพิ่มได้โดยการใส่สารสกัดลงไป เช่นวันนี้ครูดานิ จะใส่สารสกัดโสมลงไปด้วยนะคะ ช่วยลดฝ้านะคะ กระจุดด่างดำอย่างเงี้ย ครูดานิก็เลือกที่จะใส่ สารสกัดที่มันใสๆ มันจะได้ไม่เปลี่ยนสีของสบู่เกลือของเรานะคะ เพราะคอนเซ็ปต์ของเราคือต้องการให้ออกเป็นสีของเกลือชมพูนะคะ เราก็เลือกที่จะใส่ สารสกัดสับปะรดอ่ะ คุณสมบัติช่วยลดฝ้าด้วย ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสด้วย เราสามารถเลือกได้ในการใส่สารสกัด เพิ่มสรรพคุณของสบู่เกลือหิมาลัยเพิ่มขึ้นด้วยสารสกัดของเรานะคะ สารสกัดของ สารสกัดสับปะรดเนี่ย ช่วยทำให้ผิวขาวก็นอกจากจะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้ผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยที่เป็นกระรอยดำความหมองคล้ำเนี่ยมาลดน้อยลงได้ด้วย แล้วขอบอกเลยนะคะว่าสารสกัดของครูดานิเนี่ยครูดานิทำเองไม่ได้ซื้อที่ไหนนะคะทำเองสารสกัดทำเองที่ มีสรรพคุณที่ ได้สรรพคุณเต็มๆอ่ะว่างั้นเถอะนะคะไม่ได้อวดอ้างแต่อะไรที่เราทำเองเราจะภูมิใจในสิ่งนั้นนะคะ ช่วงนี้เราก็มารอก่อนนะคะว่าสบู่เกลือหิมาลัยของเราเนี่ยมันมีสรรพคุณ จะได้สรรพคุณตามที่เราต้องการไหมคุณรู้ไหมคะว่าเกลือหิมาลัยเนี่ย มันมาจากธรรมชาติถึง250ล้านปีเลยนะคะ มันถ้าเผื่อมันมีแบบเกรดเอามากินได้ด้วยแล้วก็เอามา ใช้ในครัวเรือนได้ด้วยก็มากินนั่นแหละนะคะแต่เราครูดานิดัดแปลง ที่จะเอาเกลือมาทำสบู่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะครูดานิเคยเอาเกลือมาทำเป็นสบู่อยู่ในคู่มือเล่มสบู่น้ำมันนะคะเป็นสบู่เกลืออันนั้นใส่เกลือแบบเกลือสินเทาเกลือขาวๆแบบจัดเต็มเลยนะคะในคู่มือเล่มนี้ใครอยากจะทำสบู่รู้สึกว่าในคู่มือเล่มนี้จะทำแบบ CP นะคะไม่ได้ทำแบบกวนร้อนไม่ได้ใช้เกลือหิมาลัยนะคะทำแบบ CP คุณก็สามารถเอาไปทำได้เช่นกันนะคะใครที่อยากจะทำสบู่หรือไม่มีพื้นฐานถ้าคุณเอาจริงและสนใจคุณสามารถ เอาคู่มือเล่มนี้ไปทำสบู่ได้ขอบอกเลยนะคะว่าสบู่น้ำมันธรรมชาติดีที่สุดสำหรับเราและเป็นสบู่จริงๆค่ะสบู่ตามท้องตลาดครูดานิฟันธงเลยนะคะไม่ธรรมชาติ 100% นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเขาเริ่มฟูนะคะเขาเริ่มฟู ปิดฝาไว้นิดนึงนะคะ รออย่างใจเย็นนิดนึงนะคะ ค่ะระหว่างที่รอครูดานิก็จะมาแบ่งปันความรู้นะคะสำหรับใครที่อยากจะทำสบู่ได้อยากจะทำสบู่เป็นแต่ไม่มีความเชื่อมั่นว่าฉันจะทำได้หรอฉันจะ สามารถร่ำรวยและประสบความสำเร็จจากการทำสบู่ได้หรอครูดานิฟันธงตรงนี้เลยนะคะว่าครูดานิเนี่ยคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องการทำสบู่เรื่องการทำครีมอะไรทั้งสิ้นเลยแต่สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาจากการทำสบู่จนประสบความสำเร็จในระดับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำสบู่ครูดานิทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันนะคะไม่มีอะไรมาขวางการลงมือทำของเราถ้าคุณเชื่อมั่นมากพอว่าคุณทำได้คุณประสบความสำเร็จได้อะไรอะไรคุณก็ทำได้หมดค่ะ ครูดานิเชื่อแบบนั้นนะคะ อย่าให้ความเชื่อของคุณมาขัดขวางความรวยของคุณค่ะ นะอันนี้เขาก็เริ่มฟูขึ้นมานะคะ ข้างล่างเขาจะฟูก่อนนะคะเราอาจจะพลิกแบบนี้ก็ได้ทำแบบนี้ เขายังแข็งอยู่นะคะ <laughs> เขายังไม่นิ่มนะคะ รอให้ฟู การฟูนี่คือการเจลนะคะ การเจลของสบู่นะคะ การทำสบู่ HP หรือกวนร้อนเนี่ย เราจะต้องทำสบู่ให้เจลค่ะ การเจล การที่เขาฟูเนี่ย มันเป็นการระเหยโซดาไฟ ดังนั้นใครที่มีความเข้าใจผิดว่าสบู่ที่ใส่โซดาไฟ มันจะเป็นอันตรายต่อผิวนะคะ คุณเปลี่ยนความเข้าใจของคุณใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าในกระบวนการขั้นตอนการทำสบู่อ่ะ เขาจะทำการระเหยโซดาไฟออกไปให้หมดแล้ว คุณจึงจะใช้สบู่ได้ ไม่มีสบู่อะไรบนโลกใบนี้ที่ไม่ใช้โซดาไฟ เพราะโซดาไฟเป็น ตัว ผสมที่สำคัญที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาของสบู่ค่ะ เขาก็เริ่มฟูขึ้นนะคะ หมุนนิดนึง หมุนนิดนึงนะคะ หมุนนิดนึง สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ปล่อยให้ฟูนิดนึงนะคะ ความเชื่อของคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและร่ำรวย ใครที่อยากจะทำสบู่ได้ ทำสบู่เป็น แต่ไม่มีความเชื่อว่าการทำสบู่ของเราเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ คุณดูครูดานิเป็นตัวอย่างนะคะ ครูดานิเนี่ยลุกขึ้นมาสร้างตัวเองจากการทำสบู่ ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะ มีอาจารย์หลายคนบนโลกใบนี้ที่เขาสอนทำสบู่เยอะแยะมากมาย แต่ทำไมครูดานิถึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จจากการทำสบู่ล่ะ ก็เพราะความเชื่อ เชื่อว่าฉันทำได้ เชื่อว่าฉันสำเร็จได้ เชื่อว่าฉันต้องเป็นที่หนึ่งในวงการให้ได้ ความเชื่อเหล่านี้มันจะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้คุณลงมือทำ นะคะถ้าคุณไม่มีความเชื่อ ว่าคุณจะทำสบู่ได้อะ มันจะทำให้คุณ มีข้ออ้างกับตัวเองอะค่ะว่า ฉันจะทำได้เหรอ เดี๋ยวฉันปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ปรึกษาแฟนก่อนนะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้คือข้ออ้างที่ทำให้คุณไม่ลงมือทำที่ทำให้คุณไม่เรียนรู้ คุณรู้ไหมคะว่าการทำสบู่เนี่ยมันไม่ตกยุคไม่ตกสมัยนะ ถ้าณปัจจุบันเนี้ยคุณอายุ 40 เดี๋ยวเด็กที่เขากำลังโตขึ้นมาโตขึ้นมาโตขึ้นมา เขาก็ต้องสนใจการทำสบู่อีกเช่นกัน มันจะดีกว่าไหมล่ะคะ ที่คุณลุกขึ้นมาลงมือทำฝึกฝนตัวเองให้เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเพื่ออะไร เพื่อผันตัวเองไปเป็นผู้สอนได้อีกในอนาคต การทำสบู่เนี่ย มันสามารถสร้างช่องทางรายได้ให้กับคุณเยอะแยะมากมายเลย คุณรู้ไหมคะ นี่เขาเริ่มใสแล้วฮะ ข้างหน้าเนี่ยเขาเริ่มนิ่มๆแล้วเห็นไหมเขาเริ่มนิ่มๆแล้วนิ่มๆแล้วนะเริ่มนิ่มแล้ว เราอาจจะพลิกแบบนี้ก็ได้เป็นการช่วยเขานะคะ ให้เขาได้เจลได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้เปิดฝาให้ดูนะคะ แต่ เราจะปิดฝาก็ได้นะคะ แต่ครูดานิอยากให้คุณดูนะคะ อันนี้สอนแบบ ลึกนะคะ เจาะลึกเลยนะคะ ว่าการทำสบู่บางครั้งนะคะ เวลาคุณทำคุณอาจจะ ไม่ฟูทำไมไม่ฟูอะไร บางครั้งการทำสบู่เนี่ย มันต้องดูที่ไฟด้วยค่ะ ที่ความร้อนด้วยค่ะ ถ้าเผื่อว่าเราตุ๋นสบู่แล้วมันร้อนเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะแยกชั้นได้ แยกชั้นก็เป็นยังไง ก็แยกชั้นระหว่างน้ำมันกับน้ำด่างอะนะคะ <laughs> มันก็จะไม่ฟูเป็นสบู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ขึ้นมาโปะๆนิดนึงนะคะ โปะๆนิดนึงนะคะ เขาจะได้เนื้อเขาจะได้แบบว่าเป็นร่วนๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปิดฝาอีกนิดนึงนะคะ อย่าให้แห้งเกินไป เคล็ดลับการทำสบู่เกลือหิมาลัยนะคะ เนื่องจากว่าในสูตรสบู่ของเราเนี่ยใช้น้ำมันแข็งนะคะ เยอะ น้ำมันแข็งคืออะไร น้ำมันแข็งก็คือน้ำมันของการทำสบู่ น้ำมันจะแบ่งเป็น2ชนิด คือน้ำมันแข็งกับน้ำมันอ่อน น้ำมันแข็งก็เช่นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันแก่นปาล์ม น้ำมันบัว พวกนี้แหละคือน้ำมันแข็ง คุณสมบัติของน้ำมันแข็งก็คือจะช่วยในเรื่องของฟองค่ะ แล้วก็ความสะอาด อย่างที่ครูดานิบอกนะคะว่าการที่เราทำสบู่เกลือเนี่ย เกลือเขามีสรรพคุณ ลดฟอง ดังนั้นในสูตรสบู่เกลือจะต้องมีส่วนของน้ำมันแข็งเยอะกว่าส่วนของน้ำมันอ่อน เพื่อทำให้สบู่ของเรามีฟอง ในระดับที่เราพอใจนะคะอ่ะพอแล้ว นะพูดมากนะคะ พูดมากเกินไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยครูดานิก็คนนะคะ คนให้เขาเป็นสบู่ให้เข้ากันนะคะ เนี่ย เขาก็เป็นเนื้อสบู่เนียนๆแล้วค่ะ เราก็ใส่นะคะ ใส่สารสกัดลงไป ใส่สารสกัดสับปะรดนะคะครูดานิใส่สารสกัดสับปะรดนะคะ ลงไป1ช้อน อันนี้เราใช้น้ำใสๆนะคะ จะเห็นว่าสารสกัดของครูดานิมันมีตะกอนแบบนี้นะคะ เราใช้เฉพาะน้ำใสๆอันนี้นะคะ ก็ต้องกรองออกอีกทีนะคะ เราก็ใส่ โสมไปค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าสารสกัดสับปะรดกับสารสกัดโสมอ่ะ เวลาโดนความร้อนเนี่ย สรรพคุณเขาจะยิ่งออกมาเยอะแยะมากมายเลย ทำไมครูดานิไม่ยกสบู่ออกจากหม้อ ก็เพราะว่าครูดานิต้องการให้ สารสกัดของโสมกับสารสกัดสับปะรดนะคะเขามีสรรพคุณออกสรรพคุณอย่างเต็มที่นะคะ อย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราก็ออกได้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะ ตักใส่โมมีครูดานี้มีเกลือแบบผงแบบนี้นะคะเราก็ใส่ลงไป ที่เป็นผงนะคะ อันนี้เป็นผงอันนั้นเป็นก้อนกับเป็นผงนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำหอมลงไปได้นะคะ น้ำหอมก็เป็นกลิ่นที่ แบบว่า กลิ่นนี้แล้วกันนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะใส่น้ำหอมลงไป กลิ่นการทำสบู่ น้ำมันนะคะควรจะใช้น้ำหอมกลิ่นน้ำหอมที่ฉุนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำเป็นสบู่อะค่ะ ความร้อนจะทำให้น้ำหอมกลิ่นน้ำหอมระเหยออกได้นะคะดังนั้นต้องใช้กลิ่นฉุนๆนิดนึง เราก็ตักใส่โมกันเลยนะคะ เห็นเนื้อสบู่ไหมคะเขาเนียนเจลนะคะสบู่ HP แบบนี้นะคะเป็นสบู่ที่ทำวันนี้พรุ่งนี้ใช้ได้เลยนะคะ พอนิดนึงนะคะให้เนื้อสบู่เขาเนียนแล้วเราก็ใส่ลงไปอีกนะคะ เราก็ใช้เกลือนะคะโรยข้างหน้านิดนึงนะคะเพราะกลัวคนไม่รู้ว่าเป็นสบู่เกลือนะคะ <laughs> โรยข้างหน้านิดนึงประมาณนี้นะคะ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสบู่เกลือหิมาลัยสบู่สีชมพูของเรานะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะก็เดี๋ยวมาดูฟองกันนะคะเดี๋ยวครูดานี้พอพรุ่งนี้ตัดแล้วครูดานี้จะมาอัดคลิปฟองให้ดูมาพิสูจน์กันดูว่าฟองเป็นยังไงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ